คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับเมื่องวดก่อนนี้เราถูกเลข ได้เยอะไหมงวดก่อนครับ
ไม่ได้เอาเลยค่ะเนี่ย
ไม่ได้เลยนี่คนที่ถูก
ป้าถูก
ป้าก็ถูก ถูกเยอะไหมครับป้า
เยอะป้าถูกมาเยอะแล้ว
เท่าไหร่ 2,000 นี่เยอะไหม
ถูกเบอร์ทอง
อ๋อถูกทั้งเบอร์ทองด้วยอะไรด้วยได้ตัวจากไหนบ้างฮะ
159 ไม่ซื้อเฉยๆงั้นแหละ
ถูกดี
ก็ปูให้อยู่
ปูให้
59กับ29แต่
ปูให้อยู่เนาะปูให้59กับ 29
ปูให้
ใช่
ก็ปูซื้อลอตเตอรี่ ก็ให้ดูอยู่ตั้ง5 ใบ
เนาะ วันนั้นเนาะ
แต่ ไม่เอาเพราะว่าเขาอั้น
เขาอั้นอ๋อ 29 เขาอั้นเนาะ
<laughs> เลขเขาอั้น กำเงินว่าจะไปซื้อแล้ว ไปถามเจ้ามือบอกว่า
อ๋อ
นี่นะเขาอั้นนะเนี่ย59กับ29แกว่าแล้วเอ้า ทำไมอั้นเขาบอกใจไม่เต็มก็เลยไม่เอา
ครับเห็นแล้วงวดนี้ปูฝันแล้วอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
นะ
เห็นแล้วปูฝันอีกแล้วเนาะ เห็นแล้วปูฝันอีกแล้วงวดนี้นะ
ปูฝัน
ครับ เห็นแล้วฝันอีกแล้วเดี๋ยวจะตามดูกับปู่ว่าฝัน เรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ
จ้ะ
จ้ะนะครับ ครับก็มาอยู่ต่อหน้ากระท่อมหลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ มาตามความฝันของปู่อนุชิตนะครับหรืออาจารย์อนุชิตนะครับสวัสดีครับปู่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปู
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า ก็
มาตามความฝัน
ปู่
ครับ
ปู่
ตามความฝันเนาะ
จ้า
นิมิตปู่ก็บอกมาอีกแล้วเนอะท่านไม่พูดเยอะ
อืม ท่านไม่พูดเยอะ
ท่านให้ตรงๆนั่นแหละ
ค่ะเหมือนงวด
เหมือนที่ เดี๋ยวก็ถ่ายไปเนาะปู่ไม่พูดเป็นตัวเลขเด้อ
นะครับ
จ้า
เพราะเราสายนี้ มันจูงแจ้งเกินไปก็ปู่ก็ไม่อยากที่จะขายตัวเองอ่ะพูดง่ายๆปู่ไม่ใช่สายแบบนั้นด้วยตรงๆแล้วก็อยากจะช่วยลูกช่วยหลานช่วย
อ๋อ
FC ทุกคน เนาะทีนี้มาถัดมาเป็นอาทิตย์นี้ปู่ก็จะนิมิตเห็นหลวงปู่ทวดเด้อ ในปราสาทศรีขอรภูมินี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็เห็นพ่อหลวงร.9ด้วย นะปู่กับปู่ปราสาทนี่แหละ พาพี่น้องเดินไปก็ไปกราบหลวงปู่ทวดเสร็จ ปู่ก็จะมองเห็น องค์พ่อร.9ท่านนั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจัดพิธีกรรมอะไรในปราสาทสีขอนะเยอะนะผู้คนแล้วก็จะมี เขาจะตีเป็น ก็เหมือนกับว่าเป็นทางบุญนะ ที่เราเดินเข้าไปแล้วก็เจอท่านนั่ง ทรง นั่งอยู่ นะในภาษาบ้านเราก็ว่านั่งแหละเนาะปู่ก็ไม่สันทัดในเรื่องการภาษาเวียงวังหรอก
ค่ะ
เราก็มองเห็นปุ๊บกราบหลวงปู่ทวดเสร็จปู่ทวดท่านก็ตัวเป็นๆนี่แหละท่านก็ยิ้มให้
อืม
แล้วเราก็มองกวาดสายตาไปก็ประมาณ เอาประมาณสัก37 เมตรเนี่ย ก็ถึงพ่อหลวงท่านทรง <coughs> นั่งอยู่ แล้วก็จะมีโต๊ะรับรองพระองค์ท่าน ปู่ก็คลานไป เนาะ คลานไปหาท่านแล้วก็อยู่ตั้งไกลก็น่าจะอยู่ประมาณ 5 เมตรเศษๆนี่แหละ นะ5 เมตรนี่แหละที่จะถึงตัวพระองค์ท่านนั่งรอเก้าเนาะพระองค์พ่อหลวงรอเก้าท่านก็นั่งก็บอกว่า มานี่ลูกมาไกลๆเนี่ย ทำไมต้องไปคุกเข่ากราบบังคม ไกลแท้มาไกลๆหน่อยก็ได้ท่านว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ปู่ ก็คลานเนี่ยนะเอาหัวเข่าเนี่ยคลานเข้าไปหาแล้วก็ถวายบังคม
อืม ค่ะ
ก็ประมาณระยะห่างก็ประมาณ
สามศอก
3 ศอกนะ
โอ้
3 ศอกนะ เสร็จแล้วท่านก็มองหน้าแล้วก็ยิ้มแล้วก็มองไปที่ปราสาทสีขอ แล้วก็หายไปเลย
พ่อหลวงร9ใช่ไหมคะ
ใช่พ่อหลวงรเก้าเรานี่
อ๋อ
ชัดมากนะท่านสวมชุดขาวด้วย ท่านนั่งชุดขาวทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็คือความฝันของปู่
จ้ะ
ประมาณอาทิตย์เศษๆที่ผ่านมานะ
อืม
แล้วก็จะมีอีก ชุดหนึ่งที่ปู่เนี่ย นิมิต อันนี้ก็ชัดเหมือนกัน นะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์เขามาฝังไว้ลักมาประมาณ400กว่าปีเอ๊ะมันมีไหมมอเตอร์ไซค์เนี่ย ฝังไว้อยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงมุมสระ
อืม
แล้วก็จะมีคน ร่างใหญ่คนโบราณเขาก็ขุดปู่ก็ไปยืนดูตรงนี้ ขุดเขาว่ามีโจรเนี่ยลักมอเตอร์ไซค์มาฝังไว้ตรงนี้ แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นของฝรั่ง แต่เมียเป็นไทย ที่ตามหามอเตอร์ไซค์คันนี้ แต่ไอคนฟังไม่รู้ว่าที่ว่าเป็นโจรมาลักมาเนี่ยเราไม่เห็นหรอก ทีนี้ก็เห็นเขาขุดเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา มอเตอร์ไซค์นี่จะเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากนะ แล้วปู่ก็เลยถามว่าเอ๊ะทะเบียนอะไร เขาบอกดูเอานะท่าน มองไปเห็น56ทะเบียน 56แค่นั้น
56
56
โอ้ทะเบียน56สอง
ทะเบียน
ใช่
ตัว
56 2 ตัว
2ตัว
อืม
แค่นั้นแหละที่งวดเนี่ย
ค่ะ
ที่มาในปริศนาในรูปแบบนี้
ค่ะ
นะในนั้นก็ปู่ก็ไม่ได้ฝันอะไรอีก
อืม
จนมาถึงวันนี้
จ้ะ
นะ
อันนี้คืออาทิตย์เศษๆเนาะปู่เนาะ
อาทิตย์เศษๆนะ
อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วก็นิมิตฝันอีก อันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ใช่
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์วิบากนะ
ค่ะ
สายวิบาก
ครับแล้วงวดก่อนที่ผ่านมาปู่
ก็
ฝันอะไรนะจะได้เป็นแนวทาง
อันนั้นก็ฝันว่าปู่ท่าน คือย้อนอดีตให้เห็นเนาะ
ครับ
สมัยที่อดีตชาติที่ผ่านมาท่านก็บอกว่าเราเนี่ยอยู่ในความดูแลของท่านเลี้ยงดูของท่าน นะสรุปแล้วก็คือ ท่านเนี่ยอาบน้ำมนต์ให้ แล้วท่านก็เมื่ออาบแล้วเราเนี่ย ท่านก็บอกว่าสิ่งของเนี่ย จะขึ้นมาแล้วนะ ทรัพย์สมบัติของลูกเนี่ยจะขึ้นมาแล้วให้เอาขึ้นมานะ2 ชิ้นท่านว่าอย่างนี้เนาะ
สองชิ้น
แล้วปู่ก็ถามหลวงปู่ว่า2 ชิ้นมีอะไรบ้างปู่บอกว่าสร้อยคอ กระแสกอนะ
จ้ะ
ใส่กออ๋อ
กระแสกอ แล้วก็เอาอีก2 เพลา
สองเพลา
จ้ะ
จะขึ้น
อ๋อ
ว่าอย่างนี้2 เพลาท่านจะขึ้น ก็ พอนันทิศท่านก็บอกว่าเอา2 ชิ้น2 ชิ้นก็2 เพลาจะขึ้น เป็นสร้อยสังวานนั่นแหละสร้อยคอนะใส่ก้อนะ
ค่ะ จ้ะเป็นสร้อยสังวาล
ใส่กอสองชิ้นก็เป็น92แล้วนะปู่ก็เต็มๆเลยงวดก่อน
ใช่ นั่นนะ ก็เป๊ะนั่นแหละลูก
ค่ะ
ท่านให้ปริศนาอย่างนี้
ปู่ ค่ะ
ก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะงวดที่แล้วก็เป็นอย่างนั้น
จ้ะ
ก็เข้าเต็มๆนะปู่เนาะ
ค่ะ
แต่งวดนี้หวยออกไป 2-3 วัน ไม่ถึง3 วันหรอก2 วันปู่ก็ฝันว่าก็บอก ก็พูดแค่คำเดียว2 ตัวนั่นแหละปู่ไม่พูดเป็นตัวเลขละเขียนให้แล้วนั้น
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาต
จ้ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวขออนุญาต
งวดก่อนปู่ บอกอย่างนี้นะปู่เนาะ
ใช่
ปู่ว่าถ้าฝันเห็นนิมิตเห็นหลวงปู่ จะมีเลข9
ใช่
ปู่พูดแบบนี้แหละ
ใช่
ค่ะแล้วก็สองเพลา
2 เพลา
สร้อยสอง อัน
กระแสกอก็9นอกก็อีกเนาะ
ค่ะ จ้ะก็
2 ชิ้นน่ะ
ค่ะปริศนาก็อยู่ในนี้เลยเนาะปู่เนาะ
เป็นปริศนาปู่อยู่ในนั้นเลยลูก
ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
ปู่ก็ยังบอกว่าให้ตีปริศนาเอา
ใช่
ค่ะ
นะจนปู่ว่าไม่ต้องทำน้ำมนต์อะไรแล้วปู่ให้มาอย่างนี้แล้วก็พากันไปตีเอาเป็นปริศนาไป
จ้ะ ค่ะ
นั่นนะ
ปริศนาปู่ก็คือ
ปริศนาปู่ก็
แล้วก็ พอวันที่หวยจะออกปู่ก็ฝันเห็นตำหนักนั้นด้วย ที่ปู่เขียนไว้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2559 ตื่นเช้ามาก็บอกไปครูเนี่ย59นะ
โอ้ฟันอีกต่อเลย
ที่ปู่ย้ายมาทางนี้
ฝันต่ออีกใช่ต่อจากฝันเห็นหลวงปู่
ค่ะ
ชี้ไปเลยถามแม่ครูสิ59นะอย่าลืม
อืม
ปู่ย้ายมานี่หมดเลยเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วก็ฝันเห็น
ฝันเห็น59ก็เต็มเต็มไม่ต้องกลับเลย
เต็มไม่ต้องกลับงวด
ชี้ไปที่หลักที่ปู่เขียนไว้
จ้ะ
ปีพ.ศ.สร้างตำหนัก ก็เอาอย่างนี้แหละปู่ก็ไม่ใช่ ที่จะให้ลูกหลานต้องงมงายเรื่องแบบนี้หรอก
จ้ะก็คือ
คือมันเป็นแนวทาง
แนวทางแล้วปู่เนาะ
ใช่
แต่
ถ้ามีวาสนาบุญพาวาสนาก็สามารถที่จะได้ไป
จะได้
จ้ะ
ในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ทำบุญสร้างกุศลกันไป
ทำบุญต่อ
ค่ะ
ก็มี 35
เพราะว่าช่วงนี้ยุคนี้ยุคเทพลงมาสร้างบารมีแล้ว
35 37
ท่านก็ไม่รู้จะช่วยลูกหลานยังไงก็ต้องช่วยแบบนี้
กับ 56
จ้ะ
35 37 56ก็มี
ถ้าเรามีวาสนาเราก็ได้ เนาะ ปู่ก็ไม่อยากจะให้ลูกหลานต้องอะไรมากมายกับตรงนี้แต่ก็ขออยากจะให้ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาไป
ค่ะ จ้ะ
แล้วบุญกุศลก็จะช่วยเรา
ครับ ปู่ก็ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่นี่แม่นมากเลยนะครับ
นิมิตฝันแม่น
ฝันแม่น
อันนี้ท่านก็บอกสองตัวนะ แล้วก็หายไปเลย
โอ้
ไม่พูดอะไรมากด้วย
ใช่ไหมคะ
ใช่
อะไรก็บอกไงปู่
ตัวนี้
35
35
นะ
แล้วก็ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยท่านก็เสียงนี่มาจากข้างบนด้วย
เอาเสียงมาจากข้างบน
โอ้เสียงมีเสียงบอกด้วย
ใช่35ลูกไปเลย
โอ้ ค่ะ
ปู่จะถามอะไรอีกไม่ทัน
35
แต่ได้ยินชัดเจนเลยใช่ไหมคะปู่
จะชัดเจนเลยลูก
เหมือนเสียงปู่ไหม
ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ
จ้ะ
แต่เหมือนเสียงปู่ไหมครับ
เสียงปู่เลย
เสียงปู่เลยบอก
ใช่ เสียงปู่เลย ไม่มีใครหรอกปู่เรานี่แหละ
จ้ะ
ปู่สวงนี่แหละ
แต่หนูก็ฝันเห็นบ่อยค่ะปู่
นั่นแหละรับขันแล้วท่านจะไปดูแลลูกหลานอย่างนั้นแหละ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พอเราสายท่านท่านไม่ทอดทิ้งเรา
ค่ะ
จะไปดูแลลูกหลาน หลายๆที่หลายทางที่ศรัทธาองค์ปู่ท่าน
กี้ก็ถวายเอ็มเครื่องดื่มหลวงปู่ปู่ลองเอาฝาข้างหลังมาดูฮะ มีฝาอยู่ด้าน
มีฝาใช่ไหม
ครับเหมือนกันเป๊ะเลย
ลองดูสิ เป็นยังไง
ฝาหน้าปู่ฝาเอ็มร้อย
ฝาเครื่องดื่ม
เอาฝาเครื่องดื่ม
เรียบร้อยแล้วเห็น
เรียบร้อย
อ้าวทำไมเป๊ะล่ะลูก
เอาบอก
ดูแล้วเป๊ะเมื่อดูซะ65เลยนะ
ว่าฝาเอ็มร้อยที่ถวายเมื่อกี้บอกค่ะ
ฝาเครื่องดื่มก็ ข้างในเห็นไหม
เห็น
ข้างในอะลูกเนี่ย
ข้างในยังไม่เห็นดูแต่ตัวแดงๆก่อน
ดูเนี่ยเห็นไหม
65
65
อายุปู่ก็56เด้อ
อายุปู่ 56 อ๋อ
ร่างปู่ใช่
ข้างในนี้113
ด้านข้างอ่ะ
ด้านข้าง056
065หรือเปล่าลูก
เอา 065มองไม่ชัด
065
ค่ะ
065
065ก็มาเข้ากันกับ
เลข
ของปู่
ของปู่เลยนะ
ที่ปู่นิมิตเห็น
ใช่มอเตอร์ไซค์วิบากนั่นแหละทะเบียน
อ๋อหมดทะเบียนเนาะปู่เนาะ
ทะเบียน65แล้วก็ตรงกับอายุปู่ด้วย
เป็นว่า
อ๋อ
56ปี
ค่ะปู่อายุ56ปีด้วย
ก็ไม่บังเอิญนะปู่เนาะที่มันมาตรงกันเนี่ย
ใช่
056
เปิดถวายตั้งแต่ก่อนปู่จะมาอีก
เปิดก่อนปู่จะมาว่าเลขนี้สวยมากเลยคิดแล้ว <laughs> ไม่คิดว่าปู่จะมาตรงกันเนี่ย
<laughs> ทำไมตรงกัน
ตรงกันเนาะปู่เนาะ
เปิดเมื่อเช้าเนี่ย
เนาะมันอยู่ที่วาสนาเรา
ตัวที่วาสนาปู่
ค่ะ
นะปู่ถ้าปู่รู้ปู่คงจะ
รวยไปแล้วเนาะปู่
รวยไปแล้ว
ค่ะ
จะได้สร้างศาลาเสร็จไปแล้วล่ะ
จ้ะไม่อยู่แบบนี้แล้วเนาะปู่
ไม่อยู่แบบนี้หรอก
ค่ะ
นั่นแหละลูกเอ้ยเราก็
แต่ว่าปู่เนาะ
แล้วแต่บุญวาสนาเอา
ค่ะก็เดินตามรอยตามหลวงปู่สวง
ใช่รอย ชาย
ค่ะหลวงปู่สวง
ปู่มักน้อยปู่ไม่ ไม่คิดอยากจะไปอะไรมากมาย
ค่ะ
ขอให้เราได้สวดมนต์แผ่เมตตาก็พอแล้ว
จ้ะ
ได้ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมก็พอแล้ว
ค่ะ
นะ
หลวงปู่สอนไม่ให้ยึดติดนะปู่เนาะ
ใช่
ค่ะ
อย่าไปยึดติด ถ้ายึดติดเราก็ติดกรรมอย่าโลภ
อย่าโลภ ค่ะอย่าโลภเนาะค่ะเนาะ
อะไรก็แล้วแต่ ถ้าสิ่งที่เราอยากได้มากๆมันจะไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากได้น้อยๆนั่นแหละจะได้
อืม
คือจิตใจเราอย่าละโมบอย่าโลภ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้น นะอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปยึดไปเหนี่ยวอย่าไปยึดติดเดี๋ยวเราจะต้องย้อนมาใช้หนี้ใช้กรรมอีก
ค่ะ
ปู่ท่านสอนอย่างนี้
จ้ะ
อะไรพอที่จะ ละเราก็ละไป อย่าไปยึดไปเหนี่ยวอย่าไปยึดไปติดอะไรกับสิ่งที่มัน แม้แต่หินปราสาทยังล่มสลายได้
ค่ะ
นับประสาอะไรกับชีวิตหรืออะไรสิ่งของที่เราอยากได้ จะต้องล่มสลายเหมือนกันหมด
ค่ะ
เมื่อถึงเวลาถึงวาระ
จ้ะ
เนาะเราก็อย่าไปยึดติดกันมากมายนะ
ค่ะปู่
แต่ขอให้เราได้อยู่ในโลกปัจจุบันเนี้ยอยู่ได้ก็พอแล้ว ทับโทรศัพท์แล้วลูก ขา
ครับโอ้นี่ครับเลขปู่เนาะ ก็เป็นการเป็นแนวทางแค่นั้นเด้อคุณผู้ชมเนาะ
เป็นแนวทาง
ปู่ก็เป็นนิมิตก็ยังไงก็บอกอย่างนั้นเนาะปู่เนาะ
ใช่ ถ้าปู่รู้ปู่คงจะรวยแล้ว
อ่ะ อ๋อ
ป่านนี้มีรถเก๋งขับเลย
นะปู่
ใช่
จ้ะ
ครับอ่ะก็ เป็นแนวทางกับปู่ ส่วนมากหลวงปู่สวงก็ท่านจะเป็นแนวนี้เนาะมันนิมิตเอา
มันแนวเตรียมยันไปแล้วค่ะ
ฝัน
จ้าคือเตา
จริง
นะก็เป็นนี่แหละครับ 35 37แล้วก็56เนาะครับคุณผู้ชมเนาะ
กัดโอยเตตามสมบูรณ์